สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 5 กันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเรียนรู้เรื่องอาหารและสารอาหารกันดีกว่านะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงและเป็นยังไงกันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้อันแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คืออาหาร อาหารคือสิ่งที่เรารับประทานได้โดยปลอดภัยและให้สารอาหารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ในประเทศไทยมักจำแนกออกเป็น 5 หมู่หรือ 5 กลุ่ม เพื่อเป็นแนวทางให้คนไทยได้บริโภคอาหารที่หลากหลายและครบส่วน อาหาร 5 หมู่ได้แก่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนักเรียน หมู่ที่ 1 ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือกมัน หมู่ที่ 2 ได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ถั่ว และไข่ หมู่ที่ 3 ได้แก่ ไขมันและน้ำมัน หมู่ที่ 4 นะคะ นั่นก็คือผักนั่นเอง ต่อมาหมู่ที่ 5 นะคะ หมู่ที่ 5 ได้แก่ผลไม้ค่ะ สารที่เป็นองค์ประกอบในอาหารเรามักจะเรียกว่าอะไรนะคะนักเรียน เรียกว่าสารอาหาร เป็นสารที่ร่างกายสามารถใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต จำแนกตามองค์ประกอบทางเคมีเป็น 6 ประเภท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 6 ประเภทนั้นมีอะไรและเป็นยังไงกันบ้าง มี 6 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ได้แก่คาร์โบไฮเดรต เป็นสารอาหารหลักที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ได้รับมาจากอาหารจำพวกน้ำตาลและแป้ง ต่อมานะคะเป็นประเภทที่ 2 ได้แก่โปรตีน เป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง เสริมสร้างการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานสูงเลยทีเดียวค่ะ อาหารที่พบโปรตีนมากจะได้แก่พวกเนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่ว ต่อมาประเภทที่ 3 นั่นคือลิพิด ให้พลังงานสูงช่วยในการดูดซึมวิตามิน บางชนิดในร่างกายพบใต้ผิวหนังเช่น ไขมัน น้ำมัน คอเลสเตอรอลนั่นเองค่ะ ต่อมาประเภทที่ 4 ได้แก่วิตามิน มีความสำคัญต่อการทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย ต้องการในปริมาณที่ไม่มากแต่ไม่ควรขาดนะคะ นักเรียนถ้าขาดเนี่ยจะส่งผลให้เกิดภาวะผิดปกติ เนื่องจากความบกพร่องของกระบวนการทางเคมีในร่างกายนั่นเองค่ะ ต่อมาประเภทที่ 5 นะคะ นั่นก็คือแร่ธาตุนั่นเอง เป็นสารอนินทรีย์ที่ร่างกายจำเป็น ต้องมีอยู่ในระดับที่พอเหมาะจึงจะสามารถนำมาใช้งานได้นะคะ ต่อมาประเภทสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นคือประเภทที่ 6 น้ำค่ะ น้ำเป็นสารอาหารที่เป็นส่วนประกอบของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ช่วยในการนำของเสียออกจากร่างกาย และช่วยในการควบคุมอุณหภูมิ ร่างกายจะได้รับน้ำโดยการดื่มน้ำหรือว่าน้ำจากอาหารนั่นเองค่ะ อาหารแต่ละอย่างมีประเภทและปริมาณของสารอาหารแตกต่างกัน อาหารบางอย่างมีสารอาหารอยู่หลายประเภท อาหารบางอย่างมีสารอาหารเพียงประเภทเดียว เราทำกิจกรรมที่ 5 กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันต่อที่ 6 เลยนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ